แม้คอนเสิร์ตจะจบลงไปแล้วนะคะ แต่ว่าความรู้สึกมันไม่ได้จบลงไปด้วยค่ะ ก็คือความรู้สึกของคุณเขื่อน ภัทรดนัยนะคะ เขาก็เผยว่าทุกอย่างเนี่ยคือความทรงจำที่ดี ถ้าจะให้เลือกมันก็คงไม่แฟร์ค่ะ ถือเป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่คอยสร้างรอยยิ้มให้กับ LGBTQ แล้วก็หลายๆคนอีกมากค่ะ ทำให้มีแรงผลักดันที่จะกล้าเผชิญความฝันในของตัวเองนะคะ เพราะตัวเขาก็สร้างพื้นที่ปลอดภัยให้ตัวเองค่อยๆผ่านไปกับทุกคนค่ะ
จริงๆแล้วประทับใจ คือว่าถ้าเกิดเราตอบที่สุดหนึ่งอันนะอาจจะไม่แฟร์กับทุกอย่างเลย เพราะว่าจริงๆแล้วประทับใจทุกอย่างเลยค่ะ ความสัมพันธ์ ความคิดถึงแฟนๆ ความตั้งใจ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในวันนั้นคือ appreciate หมดเลย เพราะฉะนั้นถ้าจะให้เลือกหนึ่งอย่าง รู้สึกว่าจะไม่แฟร์เลย แต่ว่า ประทับใจทุกอย่างจริงๆเลยค่ะ เรียกว่าประทับใจประสบการณ์และวันวันนั้นมากๆเลยค่ะ ภูมิใจค่ะ เพราะเรารู้สึกว่า เหมือนเราก็สู้เรื่องความแบบพื้นที่ให้แบบทุกคนมีโอกาสได้เป็นตัวเองใช่ไหมคะ แต่บนเวทีกามิกาเซ่หรือ K-OTIC เนี่ยเหมือนเรา ปิดหนังสือเล่มเล่มหนึ่งไปแล้ว แล้วก็ทำใจไปแล้วว่า เอ้ย บทนี้มันก็คงจบแบบนี้แหละ มันไม่ใช่ทุกบทที่เราจะแบบ ให้เป็นแบบที่เราอยากจบไปตลอด แต่ครั้งนี้มันเหมือนกับเอาหนังสือเล่มเดิมเนี่ยมาเปิดมาอ่านใหม่มาเขียนใหม่ แล้วก็รู้สึกว่ามันประทับใจแล้วก็แบบปลื้มปริ่มแบบมาก ๆเลยค่ะ แรงกดดันนะมันอยู่ที่ พอเราอยากเป็นตัวเองอะแล้วมันเป็นไม่ได้ แล้วมันกดดันที่คนรอบข้างบอกว่าเป็นได้สิเป็นได้สิเป็นได้สิก็เรายังรู้สึกเลยว่าอ้าวก็เรายังเป็นไม่ได้อะ อยากจะบอกทุกคนว่าถ้ามันกดดันแล้วมันเหนื่อยแล้วมันยากวางไว้ก่อนได้ วันไหนพร้อมแล้วหยิบขึ้นมาใหม่ แต่ให้รู้ไว้ว่าการเดินทางอันเนี้ยมันไฟเขียวสำหรับเราเสมอ แต่ไม่ใช่แบบเป็นเวลาของคนอื่นนะเราพร้อมเมื่อไหร่เราทำได้เมื่อไหร่ในเวลาของเราค่อยลุยต่อได้เลยค่ะ พื้นที่ปลอดภัยเนี่ยมันแปลว่าอะไรก็ได้ แต่มันสำคัญที่ว่าเราช่วยกันสร้าง พื้นที่ปลอดภัยไม่ใช่เขื่อนคนเดียว พื้นที่ปลอดภัยไม่ใช่ใครคนหนึ่งแต่พื้นที่ปลอดภัยคือทุกๆ คนช่วยกันสร้างค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Inside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ